ตระกูลอริยะ
เราเกิดขึ้นมาเนี่ยบุคคลทิ้งพ่อทิ้งแม่เนี่ยดีไหม
ไม่ดี
จะดีได้ยังไงโยม กตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ความทรพีเป็นเครื่องหมายของความชั่ว นั้นพวกเราอุตส่าห์ เลี้ยงลูกมาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่โยมถามว่าเราหวังอะไรกับเขา
คุณธรรม
ก็หวังพึ่งไง
คุณบุญ
ถูกไหม ปลูกต้นไม้3 ปี 5 ปีได้กินดอกกินผลนะ แต่ปลูกลูกปลูกหลานปลูกคนน่ะกี่ปีกว่าจะได้พึ่งคุณโยม
เผลอๆไม่ได้พึ่งเนี่ย
<laughs> เนี่ยท่านพูดไว้ดีมากเลย3 ปี เขาพึ่งข้า 5 ปีข้าพึ่งเขา นี่ที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยโยม ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ตามมันจะออกดอกออกผลให้เราได้เก็บกินเลยนั้นเราเกิดขึ้นมาอย่าอายต้นไม้ท่านว่าอย่างนี้ เนี่ย เอาต้นไม้เป็นตัวอย่างก็ได้แค่ปลูกก็ได้อากาศดี พอ3 ปี 5 ปีออกดอกผลเราเก็บกินก็ได้เอาไปขายก็ได้ แต่เราเลี้ยงคนนะคุณโยมนั้นบุคคลที่จะพึ่งได้คืออริยะตระกูลอริยะคุณโยม นะเนี่ยคนดีจะไม่ทิ้งสกุลแบบนี้พวกเราทั้งหลายเข้ามาสู่สกุลของอริยะนะคุณโยม คือไม่เบียดเบียนทั้งตนและคนอื่นนี่คือตระกูลอริยะของพระพุทธเจ้าของพระอริยะทั้งหลายบุคคลเข้ามาร่มโพเนี่ยจึงมีความสุขความเยือกเย็น เพราะเป็นร่มของอริยะไง จิตที่เป็นอริยะแล้วจะไม่เบียดเบียนใครอริคือข้าศึกยะแปลว่าไปจากข้าศึกนั้นจิตของเราถ้าสามารถเราฝึกดีแล้วคุณโยม มันจะไม่เป็นข้าศึก จะไม่โกรธจะไม่เกลียดจะไม่อิจฉาจะไม่ริษยาจะมีแต่ความเมตตา เกื้อกูลต่อกันและกัน นี่กลายเป็น จิตอริยะคุณโยม โดยย่อนะนี่โดยย่อนะ สองคนดีไม่ทิ้ง คนมีบุญจะไม่ทิ้งศาสนา เราไม่ได้สร้างศาสนา จริงไหม ใครสร้างคุณโยม พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าสร้าง เหมือนกับลูกเนี่ยไม่ได้สร้าง บ้านสร้างครอบครัวหรอกพ่อแม่สร้าง ลูกมีหน้าที่สืบสกุลคุณโยม ถ้าลูกไม่สืบสกุลเป็นยังไง
ขอบคุณ
ตระกูลนั้นหมดเลย เนี่ย พวกเราก็เหมือนกันคุณโยมพระพุทธเจ้าสร้างมาดีแล้วพระอริยเจ้าสร้างมาแล้วพวกเราเป็นคนสืบสกุล เนี่ย น่าภูมิใจไหมคุณโยมน่าภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
ธรรมทูตคฤหัสถ์ทั้งหลาย เนี่ย เราต้องฝึกตัวเองให้เป็นบุคคลผู้เสียสละให้ได้เลยคุณโยมนะให้เราภูมิใจแบบนี้นะ จึงพูดสิ่งเหล่านี้ให้ฟังเมื่อกี้นั่งฟังพระอาจารย์ท่านโอ้ท่านมอบธรรมะอันประเสริฐให้เลย พระเจ้าคิดถึงคำพูดตรงนี้ นิยามธรรมตรงเนี้ย เนี่ยคนดีไม่ทิ้งสกุลคือสกุลอริยะของเรา คนมีบุญจะไม่ทิ้งศาสนา เพราะว่าอะไรคุณโยม เพราะศาสนาเนี่ย เป็นคำสอนของผู้รู้ไม่ใช่ผู้หลง เราเกิดขึ้นมาเนี่ยจากพ่อจากแม่เรายังหลงอยู่นะคุณโยม ยังหลงทรัพย์ หลงบ้าน หลงครอบหลงครัวพอเราออกมาปุ๊บ เรามานั่ง2-3 วันคุณโยม เราจะเห็นบ้าน คนออกจากบ้านค่อยจะเห็นบ้านนะคุณโยม เราคิดถึงบ้านแต่บ้านไม่เคยคิดถึงเราเลย เราคิดถึงนั่นถึงนี่ ขาดทุนเลยนะคุณโยมนะ เรากลับเข้ามา เข้าหาตัวเอง เราเข้าไปจัดการมันได้กันโดยเรามีปัญญาแล้ว เห็นไหมเรามานั่งเราเห็นหมดแล้วคุณโยมที่บ้านมีอะไรบ้าง อันนั้นวางไว้ไหนยังไงยังไงไงพอเรานั่งเห็นปุ๊บ เกิดปัญญาแล้วเราค่อยไปจัดการกันนี้ นี่เห็นไหม อันศาสนาจึงพาให้เราเกิดปัญญาคุณโยม เนี่ยคนมีบุญจะไม่ทิ้งศาสนาแบบนี้ คนมีปัญญาจะไม่ทิ้งสามารถแต่ว่าคนมีปัญญาเนี่ยคนจะมีปัญญาได้ต้องฝึกตัวเอง มีดต้องฝนคนต้องฝึกนึกเอาไม่ได้ ถามว่าความสงบเนี่ยคิดเอาได้ไหม มันไม่ได้นะคุณโยมเรามาอยู่ที่สงบก็จริงแต่ว่าจิตมันวุ่นวายก็ไม่สงบเหมือนเดิม งั้นทำไงจิตจะสงบเราต้องฝึกจิตของตัวเอง นะจิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกได้แล้วนำแต่ความสุขมาให้ แต่จิตที่ไม่ได้ฝึกนำแต่ทุกข์มาให้ นี่เห็นไหมนั้นจิตเราฝึกได้คุณโยมไม่ใช่ฝึกไม่ได้ ถ้าฝึกไม่ได้พระอริยเจ้าจะเกิดขึ้นได้ยังไงบุคคลผู้ประเสริฐจะเกิดขึ้นได้ไงโดยมีพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าเป็นบุคคลต้นแบบตัวอย่างส่วนอุบาสกอุบาสิกาคือใครโยม นางวิสาขา อนาถบิณฑิกะเศรษฐีโยม อีกตั้งเยอะแยะเลยไปดูเลยอนุพุทธประวัติน่ะ ให้เราศึกษาประวัติเหล่านั้นแล้วเราจะได้ภูมิใจโยมว่าโอ้โหเป็นไปได้จริงๆสุดท้าย คนฉลาดจะไม่ทิ้งธรรม ธรรมคืออะไรโยม คือความดี คิดดีพูดดีทำดีเนี่ยเราได้พึ่งเลยนะคุณโยม คิดดีพูดดีทำดีเป็นธรรมเลย นะ ถ้าเรามีธรรมอยู่ในหัวใจอยู่ในชีวิตแล้วพูดก็ดีทำก็ดีคิดก็ดีชีวิตนี้ดีตลอดไป ไม่ตลอดปีดีตลอดไปเลยไม่ต้องไปขอพรกับใครเพราะมันดีแล้วไงโยม นี่พูดโดยย่อนะ หนึ่งคน
คนดีไม่ทิ้งสกุล
คนดีจะไม่ทิ้งสกุล
คน
คนมีบุญจะไม่ทิ้งศาสนา คนมีปัญญาจะไม่ทิ้งสามารถ คนฉลาดจะไม่ทิ้งธรรม ก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายจงโอปนยิโกและภาคภูมิอกภาคภูมิใจที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาเข้าใกล้พระรัตนตรัย ขอให้บุญญาบารมีคุณงามความดีที่เราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติมาดีแล้ว จงเป็นเดชเป็นเดชะเป็นพระปัจจัย หนุนธาตุหนุนขันอำนวยชัยพวกเรานั้น มีสติปัญญาญาณรู้ตื่นเบิกบานตามรอยบาทพระศาสดาจารย์ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
รายการสุดท้ายหลวงพ่อได้มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราเช้าเที่ยงเย็นวันนี้วันแรกเฉย